ก็อันดับแรกเลยนะคะประทับใจราคาไม่ใช่ <laughs> หยอกก็คือประทับใจคุณสมบัติคุณภาพนะคะสมราคานะคะ เครื่องที่ราคาสูงนะคะ ก็ต้องมากับสมรรถนะที่สูง คือจอยแบบยิงเลเซอร์รักษาฝ้ากระมานานใช่ไหมคะเราก็หาเครื่องมือที่มันมาตอบโจทย์เม็ดสีอะคือมันไม่ได้ใช่แค่เรื่องของหน้าขาวใสอะมาได้เรื่องของรูขุมขน แล้วก็หน้าดูเด็กลงด้วยค่ะ ยิ่งยิงไปเรื่อยๆเนี่ยคอลลาเจนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันแรกนะคะก็คือเป็น Super Specific Targeted นะคะต่อเม็ดสีและเมลานินค่ะ อันที่2นะคะด้วย Focus Lens Array เนี่ยเขาก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน มันก็เลยส่งผลไปในเรื่องของการกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ อันที่3ค่ะก็เจ็บน้อยมากนะคะ แล้วก็ รอยแดงนี่หายเร็วมากเลยค่ะ อะไรที่ไม่ชัวร์นะคะ แต่ว่า PICOSURE เนี่ยค่ะชัวร์แน่นอนค่ะ